นะครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนช่าง ทุกคน ครับวันนี้นะครับ ช่างกบ จะพาเช็ค มาเป็นถุงแบบนี้เลย เครื่อง หาปลานะครับ เครื่องหาปลา ลูกค้าเอามาให้เป็นถุงแบบนี้ นะครับ ว่าอาการมันเป็นอะไร เปลี่ยนแนวหน่อยเปลี่ยนแนวนะครับ ซ่อมบอร์ดเครื่องซักผ้าต้องเปลี่ยนแนวคุณซ่อมตัวนี้ มาเป็นถุงเลย ฝาออกเอาน็อตไป หาย มาดูกันสิว่า มันเป็นอะไรนะครับ ลูกค้าบอกใช้ไปนะครับ อยู่ดีๆแบตหมดแล้วก็ มันเงียบไปเองแล้วก็พอเอาแบต ลูกใหม่นะครับที่มีไฟมาใส่มันก็ไม่ติดเลยเดี๋ยวช่างกบจะลอง เสียบแบตดูว่ามันติดไหมนะครับ มีไฟหรือเปล่าไม่รู้ เก็บไว้นาน เก็บไว้นานถ้าเก็บไว้นานแล้วแบตมันก็ได้นะแต่ว่ามัน จะลด ไฟจะลดลง2โอเคมีอยู่ ลองคีบสิ <coughs> ติดไม่เอ่ย กดสิ ไม่มีไฟจริงๆนะครับไม่มีไฟ หรือว่าสวิตช์เสีย ที่ตัวนี้ช็อตสิ เดี๋ยวลอง วัดไฟดูสิเวลาคีบแล้วมันไฟตกไหม2ไม่ตก ปกติไฟมันจะตกเนาะถ้า ชุดpower หรือทรานซิสเตอร์มันเสียนะครับนี่ กดแล้วไม่ตก ยังได้ 12.70 อยู่ เหมือนไฟไม่เข้าอ่ะ ไม่แอดแอดอัดอัดอะไรเลย ดูสิสวิตช์ เสียไหมเอ่ยนะครับ ก็ อาการ มือใหม่หัดซ่อมนะครับ มาเช็คสวิตช์กัน ง่ายๆก็จิ้มนี่เลย สีขาว มันจะเป็น ทีนี้เราก็จิ้มตรงนี้ปกติมันจะปีดเนาะ ปีดแบบนี้เราจิ้มไป เห็นไหมไม่ติด ไม่ติดเฉยเลย วิทเสียหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่า ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าไอตัวทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์จานบิน นะครับเพื่อนช่างคงพอรู้จัก ถ้าทรานซิสเตอร์จานบินพวกนี้นะครับ สองตัวเนี้ยมันเสียนะครับแน่นอนเลย ยังไงก็เปิดติดนะครับติดแต่ว่ากินกระแสนะครับกินกระแสไฟตกทันที ตัวนี้ติดนะครับแต่ว่ากินกระแส อาจจะแบบ ไฟแบตเตอรี่ตัวเล็กๆนี้ตก เดี๋ยวเช็คอีกตัวสวิตช์ก่อน ขี้โคลน เหมือนเป็นขี้โคลน เพราะว่าลูกค้าเอาไป เรียกว่าอะไรสูบบ่อปลานะครับแล้วก็น้ำแห้ง ก็เอานี้ จิ้มเลยครับ ช็อตปลาเลย ไม่ต้องไปจับยากนะครับ ต้องไปจับยากนะครับเห็นปลาก็ช็อตเลยนะครับ มัน เสียได้ไง ก็ดีๆอยู่เนาะ เสียจริงๆนะครับเห็นไหม ไม่ปีดปาดอะไรเลย มันจะปีด เดี๋ยวช่างกบจะเอาออกแปะกัน เอามาเมื่อกี้นะครับก็เอามาลงให้เพื่อนช่างดูเป็นแนวทาง ลูกค้าเอามาให้เมื่อกี้นี้ คิดว่ามันจะเสียเยอะนะครับก็ เป็นแนวทางได้ แตะดู ลองใส่ดูสิ พวกนี้เช็คไม่ยากนะครับ เช็คง่ายๆ แอดแล้วนะครับ ทำงานแล้ว นะครับ ถ่วงหลอดไฟซิ ออกเท่าไหร่ อันนี้110ปรับ110ปรับ220เลย ถ่วงหลอดไฟหลอดไฟช่างกบ หรือถ่วงหลอดสัก100 100 วัตต์ เขาบอกว่า ช็อตแล้วไม่ค่อยแรงเลยครับบอกงี้นะ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ติดอาการหนึ่งแล้วก็ไม่ค่อยแรงนะครับไม่ค่อยแรง เพิ่งซื้อมาได้ประมาณ เดือนหนึ่งได้ใช้ครั้งเดียว เดี๋ยวลองใส่ ตัวหน่อยจะมืดนิดนึงนะครับ ฝนตกด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้ฝนตกแป๊บหนึ่งแล้วก็มืดมาลมมาโอ้โห สุด อันนี้ปรับ200 200นะครับ ถ่วงหลอด100 วัตต์นิด ไม่สว่าง นี่ครับ ดูหลอด100 วัตต์อันนี้200 โวลต์นะ นี่ได้แค่นี้ได้86.7ดู110 87มาทำไม110ได้เยอะจัง87 200เดี๋ยวดูความถี่150 160 170 200นะถ้า110 200 282พอดีนะความถี่เท่านี้พอดีนะครับ ประมาณ100 200เนี่ย200ไม่เกิน300อ่ะพอดีนะดูดปลาดีนะครับผม นะครับ ไฟโอเคเลยนะไม่สูงมาก200ถ้า110จะเยอะ110เกือบ300อ่ะนะครับไม่เกิน300ความถี่โอเคนะตัวนี้ ถี่ถือว่าโอเคร้อนไหม ไม่ค่อยร้อน ถือว่าใช้ดีอยู่ ใช้ดีอยู่นะครับรุ่นนี้เนี่ย PPT 2022โมเดล ใช้ดีอยู่ แต่ไฟจะต่ำหน่อยพวกนี้พอดีเลยนะ นะครับ ไฟเหมือนกันเลย ไฟสูสีกันนะครับ ไฟสูสีกันเลย นิดเดียวนะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับผมก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ นะครับ เป็น แนวทางความถี่ประมาณไม่เกิน300นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ ภายในเดี๋ยวให้ดูภายในครับ คือตัวนี้ ไม่มี C ขาออกนะครับ เนี่ย ตัวนี้ไม่มี C ขาออกนะครับ เห็นไหม ไม่มี C ขาออกโอ้ยนี่โทษที่ <laughs> ไม่มี C ขาออกที่ไหนมี C ตัวนี้ เบอร์อะไร ไม่มีด้วย ไม่มีเบอร์ด้วย C แบบเนี้ย มีเบอร์นะครับ อันนี้150นี้39 39 150ก็มีประมาณนี้2ตัวนะ ทรานซิสเตอร์2ตัวถือว่าโอเคเลยนะ หากินแบบน้ำตื้น นะครับหากินน้ำตื้น ถือว่าโอเคนะครับในรุ่น นะครับ ถือว่าใช้ได้เขาบอกว่า ปลาแบบไม่ค่อยสะดุ้งแบบไม่ค่อย กระโดด เอาไปใช้แล้วไม่ค่อยกระโดดนะครับ ถือว่าเงียบเงียบ นะครับ ความถี่พอดีแล้วก็ไฟก็ประมาณไม่เกิน100ก็โอเคนะครับ ดูดปลาใช้ได้นะครับ โอเคนะครับก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ นะครับแนวทางนึกว่าจะเสียเยอะ <laughs> เสียแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ คงไม่มีอะไรมากอันนี้ไดนะครับชุดได นะครับ ทรานซิสเตอร์2ตัวเป็น PNP นะครับ PNP MJE MJ 2955 2955 2955 PNP ครับ โอเคนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับที่รับชม